ถ้าใครๆถามก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าวันที่เอมมี่ก้าวขาเข้ามาที่สตูดิโอนะคะ มันมีความรู้สึกโหดาราแต่ละคนนักแสดงที่เล่นคือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวใหญ่นะคือมีชื่อเสียงทุกคนเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำมันได้เหรอ ใครๆก็ดูถูกเราเยอะด่าเราเยอะว่าเราเยอะหน้าอย่างมันจะทำได้เหรอคนอย่างมันเหรออย่างโน้นอย่างนี้แล้วด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วย หาเงินที่ไหนมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ความดูถูกคำดูถูกของเขานี่แหละมันเลยทำให้เอมมี่มีความรู้สึกว่าฉันต้องทำให้ได้และเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำค่ะ
ทำไมถึงเลือกแม่นาคพระโขนงมาทำอะ
ก็จริงๆแล้วละครอะไรที่มันเป็นตำนานเนี่ยเอมมี่มีความรู้สึกว่าอยากจะหยิบยกขึ้นมาทำเมื่อไหร่อะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าตำนานขึ้นต้นเอมมี่เชื่อเสมอว่าละครเรื่องนั้นจะมีชื่อเสียงและเอมมี่ก็ มั่นใจในตัวนักแสดงของแต่ละคนที่เอมมี่เลือกเข้ามาเล่นเอมมี่เชื่อว่าละครเรื่องนี้จะสามารถทำให้เอมมี่ ก้าวเข้าไปได้อีกในระดับหนึ่งของการเป็นผู้จัดละครค่ะ
คาดหวังกับเรื่องนี้ไว้มากไหมคะ
คาดหวังนะหลายๆคนบอกบอกว่าเอ้ยทำอะไรอย่าไปคาดหวังมันเยอะเอมมี่กล้าพูดได้ว่าเอมมี่คาดหวังเยอะทำอะไรแล้วมันไม่มีเป้าหมายทำอะไรแล้วเราไม่รู้จักคำว่าคาดหวังเนี่ยเอมมี่ว่าอย่าทำเลยเสียเวลาเมื่อเราคาดหวังแล้วอ่ะเราจะทำทุกอย่างให้มันออกมาได้ดีที่สุดแล้วแบบเหมือน professional แต่ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็สเปะสปะไปอ่ะทำทำไปอย่างนั้นหรอเอมมี่มองว่าไม่โอเคเอมมี่คาดหวังกับเรื่องนี้มากๆค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเราจะเสียใจไหม
ณวันนี้เอมมี่จะยังไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะไม่เป็นไปตามที่ฝันมันจะไม่เป็นไปตามที่หวังเพราะเอมมี่มองแล้วว่าเมื่อเราคิดบวกเมื่อเราคิดว่ามันดีมันใช่มันถูกต้องมันถูกทางเอมมี่เชื่อว่ามันต้องออกมาดีคิดบวกค่ะอย่าคิดลบและเวลาที่เราเห็นใครคนอื่นทำอะไรประสบความสำเร็จหรือได้ดีเราต้องไปชื่นชมกับเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดบวกแค่เราชมคนอื่นมันจะเป็นพลังและบารมีให้กับตัวเราค่ะ
เราตั้งเป้าไว้ไกลขนาด
ถามว่าตั้งเป้าไว้ไกลขนาดไหนเอมมี่อยากจะเป็นผู้จัดที่แบบว่าโอ้โหหลายๆบริษัทเข้ามาแบบ เอาเงินมาให้เอมมี่ผลิตละครเลยณวันนี้เราลงทุนเองเราทำเองเราเหนื่อยเราเหนื่อยก่อนเรายอมที่จะไปหาสปอนเซอร์หาคนโน้นหาคนนี้แต่สิ่งที่เอมมี่ต้องการคือณวันหนึ่งฉันอยากเป็นผู้จัดที่มีคุณภาพแบบว่าเอ้ยหลายๆบริษัทเชื่อมั่นในบริษัทเอมมี่ยามาก็คือ ผมมีให้คุณเท่านี้คุณทำละครให้ผมได้ไหมเอมมี่อยากเป็นแบบนั้นมากกว่า
อยากบอกอะไรกับคนที่แบบดูถูกเราจนวันนี้เราแบบประสบความสำเร็จมาถึงขั้นผู้จัดได้ละ
อยากบอกอะไรเหรออยากบอกเลยคือ big thanks มากขอบคุณมากๆที่ดูถูกขอบคุณมากๆที่เหยียดหยามขอบคุณมากๆที่คิดว่าเอมมี่จะทำไม่ได้แล้ววันนี้เอมมี่เชื่อว่าเอมมี่มาได้ไกลมากและเอมมี่ก็ดูหลายๆคนที่ส่งข้อความมาหาเอมมี่ inbox มาฝากลูกบ้างอยากให้ลูกมาเป็นนักแสดงบ้างนู่นนี่นั่นเอมมี่ก็เลยมองว่าณวันนี้เอมมี่มั่นใจในตัวเองเอมมี่เชื่อมั่นไม่ว่าเอมมี่จะล้มมาแค่ไหนเอมมี่อยากให้ทุกคน ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ทำพิสูจน์ตัวเองให้กับคำดูถูกที่ทุกคนดูถูกเรานะวันนี้เอมมี่มองว่าฉันมาได้ไกลมากแล้วเอมมี่ภูมิใจและพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากแล้วค่ะ
อาฝากทุกคนติดตามชมละครหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยติดตามผลงานของเอมมี่หน่อยด่าเอมมี่มาเยอะแล้วก็เข้าไปด่าละครเอมมี่ได้นะคะถ้ามันไม่ดีถ้าดีเอมมี่ ช่วยตำหนิติชมหนูได้ยินดีน้อมรับทุกคำ ติชมยินดีน้อมรับทุกคอมเมนต์เลยค่ะฝากละครแม่นาคพระโขนงด้วยนะคะแล้วก็ฝากนักแสดงทุกๆคนด้วยฝากผู้จัดฝากทีมบริหารของ YAMA entertainment ทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คำสัญญา ออกมาจากใจ ใจสองเราสัญญา จะรัก กันไป ให้นานจนกว่า ฟ้า และดิน มาลาย